เชาเชานะคะท่าต่อไปเชาเชา เป็นเทคนิคเดิมนะคะเชาเชาจะมีหมุนเปลี่ยนทิศ หลายครั้งนิดนึงสังเกตเท้าขวาจะเป็นสีขาวเท้าซ้ายจะเป็นสีดำ เชาเชา32 เขา4 Wall เริ่มด้วย section ที่1ทำ rumba ขวา1วางเท้าขวาไปทางขวาซ้ายชิด2 shuffle ขวาไปข้างหน้า3และ4 rumba ซ้าย5 6 shuffle back ซ้าย7โทษไม่ใช่ shuffle back coaster step 7ถอยเท้าซ้ายขวาชิด7และ8 section ที่2 pivot ขวา90องศา1หันทางซ้าย2 cross shuffle ไขว้เท้าขวาผ่านหน้าเท้าซ้ายแล้ว shuffle 3และ4ต่อไป Y ขวาเอา Y ซ้าย5 6และนะคะและ7 8 section ที่3 sway ขวา1ซ้าย2 sailor step 3และ4 sway ซ้าย5 6 sailor step 7และ8 section ที่4 pivot ขวา180องศาก้าวเท้าขวาแต่หันทางซ้ายนะคะ1 2 shuffle ขวา3และ4ทำ jazz box stay คือ jazz box อยู่กับที่นะคะไขว้เท้าซ้ายผ่านหน้าเท้าขวา5ร็อกค่ะย้ำ6 7 8แล้วเริ่มสตาร์ทใหม่